ในช่วงเวลาที่ดีในชีวิตของเราเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงและลิขิตชีวิตของเราด้วยตัวเราเองได้ นะครับโดยการที่เราภาวนาโดยการที่เราเนี่ยยึดหลักของการปฏิบัติ แล้วก็เมตตาตัวเองนะครับอาจารย์ชัดใช้หลักเมตตาสำคัญที่สุดเลย นะครับอาจารย์ชัดใช้หลักเมตตาในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะครับ ทุกคนปฏิบัติได้ทุกคนทำได้ครับ หลักการเมตตาของอาจารย์ชัดเนี่ยทุกคนปฏิบัติได้ง่ายมาก นะครับหลักในการปฏิบัติของอาจารย์ชัดเนี่ยทุกคนทำได้ เมตตายังไงให้ชีวิตเปลี่ยน เมตตาอย่างไรให้ชีวิตของเราได้แต่สิ่งดีๆสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ชัดจะเล่าให้ฟังวันนี้เลยนะครับว่า บางที เราทุกคนนะครับ จะมีบททดสอบพิสูจน์มาบางคนเรียกมารบางคนเรียกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดนะบางคนเรียกมารไม่มีบารมีไม่เกิดนะครับแต่อาจารย์ชัดเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับ เป็นองค์ประกอบในชีวิตของเราทั้งหมดเลย ที่เราเรียกว่ามารที่เราเรียกว่าปัญหาที่เราเรียกว่าความทุกข์นะครับ ทุกสิ่งอย่างนั้นคือความสำเร็จในชีวิตของเราอาจารย์ชัดมองปัญหาทุกอย่างเป็นความสำเร็จในชีวิตของอาจารย์ชัด เมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์ชัดก็มองเหมือนกับแฟนเพจหลายๆคนนะครับว่า ปัญหาทุกสิ่งอย่างครับมันมาทำให้ชีวิตเรามันไม่สุขมันทำให้เราเป็นทุกข์ นะครับความล้มเหลวความไม่สำเร็จ ทำให้เราเป็นทุกข์ นะครับเมื่อก่อนอาจารย์ชัดมองในมุมนี้ตลอดเลยพอมองในมุมนี้ปุ๊บเราจะเห็นแต่สิ่งแย่ๆในชีวิตของเรา เราจะรู้สึกว่าชีวิตเราทำไมมันแย่ขนาดนี้มันมีแต่เรื่องล้มเหลวมันมีแต่เรื่องไม่สำเร็จมันมีแต่เรื่องที่ไม่เคยได้กับเขาไม่ทำอะไรก็ไม่สำเร็จเหมือนกับคนอื่นเขาสักทีหนึ่ง มองแล้วทำไมชีวิตเราได้แย่ขนาดนี้เมื่อก่อนเราเป็นแบบนั้นเมื่อก่อนความรู้สึกอาจารย์ชัดก็เป็นแบบนี้เหมือนกันครับมองแล้วรู้สึกว่าทำไมชีวิตเราต้องเจอแต่แบบนี้ นะครับ แต่พออาจารย์ชัดได้นะครับศึกษาเรื่องของการปฏิบัติเรื่องของการภาวนารู้ทันทีครับว่าชีวิตเราต้องการอะไร เรารู้ทันทีครับว่าเราต้องการอะไรที่แท้จริง มนุษย์เราทุกคนนะครับนะได้ตื่นลืมตาได้เกิดมาบนโลกใบนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องการความสุข เราต้องการความสุขมากที่สุดในชีวิตของเรา เราต้องการความสบายใจมากที่สุดในชีวิตของเราเราต้องการความประสบผลสำเร็จในชีวิตของเรามากที่สุด เราต้องการชีวิตที่ดีในทุกๆคนแต่เรามักมองและโฟกัสแล้วให้คุณค่ากับความล้มเหลว ความทุกข์ เราให้เวลาชีวิตของเรากับความทุกข์มากเกินไป อาจารย์ชัดเป็นคนที่ นะครับได้ศึกษาปฏิบัติและรู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราคือความสุขที่เราต้องการ อาจารย์ชัดก็เลยใช้บทแผ่เมตตาของท่านพระอาจารย์นะครับนะและก็บทภาวนาของหลวงพ่อนะครับมาใช้กับชีวิตตัวเอง ยามที่เราไม่มีความสุขยามที่เราหาทางออกให้กับชีวิตเราไม่ได้ใช้บทแผ่เมตตาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด